อืม เหมือนจะหล่อ เดี๋ยวผมจะไปถาม ทุกคน ถามเพื่อยืนยันว่า ผมหล่อไหมแต่ผมจะไปถามน้องๆที่ทำงานด้วยกัน ไปดูมันจะตอบว่ายังไง รอไปดูกันครับ ไอ้โบ๊ท มึงว่ากูหล่อไหม
รอครับ
ดีมากทำงานต่อไป เดี๋ยวจะไปทำคนต่อไปเอ๊ะ ถามอะไรเลย มึงว่ากูหล่อไหม
สู้ผมไม่ได้ทั้งปี
มึงเตรียมเอาใบเตือนไปพรุ่งนี้ เดี๋ยวมาดูคนต่อไปอ๊อฟ มึงว่ากูหล่อไหม
โอ้โห ที่หนึ่งของโตโยต้าต้องช่างเติ้ล
เออ เอามึงเอาไปยี่สิบบาทพรุ่งนี้ ไอ้เอกมึงใบเตือนอย่างเดียวผมจะถามอะไรแกก่อนแป๊บนึงก่อน แกว่าผมหล่อไหม
รอ
อ้าวนี่หลักฐานหลายคนแล้วเอก อ่ามาดูคนต่อไปไอ้ท็อป มึงว่ากูหล่อไหม เออคือมึงเดี๋ยวพรุ่งนี้เงินเดือนสิบบาท เอกมึงใบเตือนเตรียมตัวรอไปเอา